ครับเปิดหัวในศึก ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับ เราก็ยังอยู่กันที่เขากระโดงสเตเดียมนะครับ อยู่สัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้า ส่วนสัปดาห์ส่งท้ายเดือนนี้ก็ไปกันที่รังสิตเหมือนเดิมครับ เกมน่าจะเปิดครับยกนี้
เอาละครับปล่อยตัวออกมานะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรนี่โอ้โหทักทายนะครับยังเจ็บครับเรียกว่าเตะเจาะยางเข้าไปเล่นเอาทางด้านของชายล่านี่ถึงกับล้มกิ้งลงไปเหมือนกันนะครับตอนนี้น่าจะเริ่มเห็นช่องแล้วนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรชวนทะเลาะตลอดแล้วครับตอนนี้มีเตะเจาะยางไปก่อนแล้วก็ปล้ำในมาดูทางด้านของชายล่านี่ปกติฝีมืออยู่แล้วนะครับเป็นมวยประเภทตั้งรับนะครับหลักเหลี่ยมเชิงคอยออกแข้งคอยไล่แขนแทงเข่าแต่ว่าตอนนี้โดนเข้าไปเยอะๆนี่ต้องเดินเบียดบ้างแล้วนะครับโดนขาเข้าไปเจ็บครับ
อ้าวยอดเหล็กเพชรน้ำเงินนะซ้าย ไฟแดงชายล่า มวยชุดนี้ร้อยสิบปอนด์ในอดีตเนี่ยเยอะเลยชาน้อยรุ่งฤทธิ์ก็มีนะ วิชาน้อยก็ต่อยรุ่นนี้ก่อนพยัคฆ์น้อยคล่องประจนรัตนศักดิ์วัยภาคนี้รุ่นนี้ทั้งนั้นอ่ะมาดูแดงนะครับชายล่าน้ำเงินยอดเหล็กเพชรโอ้เตะยัดไปแล้วยอดเหล็กเพชร
ยืนคุยไม่ได้เลยนะครับชายล่ายอดเหล็กเพชรนี่วันนี้มาชกในเกมตั้งรับดึงให้ชายล่าเดินก่อนครับ พอเดินไม่ ลืมหูลืมตานี่โดนไปเลยครับนี่ครับซ้าย สงสัยเมื่อวานนี่คงคงเปิด True for You ดูเพชรศิลาครับซ้ายแบบนี้แหละครับ วงในตีได้ไหมดูใครได้เปรียบเสียเปรียบครับถ้าใกล้เชือกแล้วไม่ตีกรรมการมีสิทธิ์แยกเลยนะครับ
เรียกว่ารูปร่างช่วงชกเป็นรองนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรวันนี้นะครับออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับปล่อยให้ชายล่านี่เดินขยับเข้าหาเรียกว่าแข้งขวาสวยๆก็มีให้เห็นชายล่านี่ก็ซ้ายครับ เอาแล้วครับซ้ายโอ้โหพลาดไปนะครับตอนนี้ต้องล็อกก่อนแล้วก็วงในปล้ำตีเลยครับชายล่ามาดูทางด้านของยอดเหล็กเพชรพยายามจะไล่แขนเอาไว้นะครับทำให้ชายล่านั้นตีไม่ถนัดแต่ก็ยังคงเดินเบียดตลอดครับชายล่าไม่ถอยโอ้มีศอกด้วยครับทางด้านของยอดเหล็กเพชร
อ้าว ชายล่าแดงนะครับยอดเหล็กเพชรน้ำเงินชายล่าโหมโหมโหมกรรมการธงชัยทองเสวกยังไม่แยกเอาแยกก่อน
ห่มแบบนี้นี่หายหนาวไหมครับช่วงนี้บุรีรัมย์อากาศเริ่มหนาวแล้วด้วยครับ ชายล่าไม่คุยแล้วครับขยับเพราะว่าคุยนี่ ยอดเหล็กเพชรนี่ครับซ้ายมีเตะบนเตะล่างด้วยอ่ะดูในดูจังหวะการคีบการจับยังกดแขนโอ้โหชิงยัดก่อนด้วยครับยอดเหล็กเพชร
โอ้โหดูจังหวะไล่แขนนะครับของยอดเหล็กเพชรดูว่าทำได้ดีด้วยนะครับแล้วก็แทงเข่ายัดไส้เข้าไปนี่สวยๆทั้งนั้นวงในเอาละครับตอนนี้พยายามมีศอกโอ้แต่ชายล่านี่ก็พยายามขวางเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
ของเราครับชายล่านี่กาฬสินธุ์นะครับยอดเหล็กเพชรนี่ลูกหลานย่าโมโคราชเกมกำลังเร้าใจเลยครับอ่ะวงในวงในเป็นยังไงครับแหมตีไม่ได้กรรมการแยกมวยมันวันศุกร์ต้องเน้นออกอาวุธจับอย่างเดียวไม่ตีแยกเลยครับ
เอาละครับดูว่ายกนี้นะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรพยายามจะเน้นซ้ายนะครับวงในนี่ก็โอ้โหล็อกเหนียวนะครับเรียกว่าล็อกสู้เลยไม่สนนะครับตอนนี้ชายละรูปร่างได้เปรียบชวนทะเลาะเหมือนกันดูวงในนะครับใครจับได้เปรียบนะครับเอาละครับตอนนี้เป็นจังหวะที่ทางด้านของชายล่านี้พยายามจะล็อกแต่โดนไล่แขนเอาไว้ครับตีไม่ได้นี่ต้องแยกก่อนครับ
อ้าวลุ้นกันต่อนะครับ มามาลุ้นบนเวทีซ้ายไป เอาชายล่าชายล่าแดงนะครับน้ำเงินยอดเหล็กเพชรโฮมโฮมชายล่าเอาขยมเอ้ายอดเหล็กเพชรมาชายล่าจับแต่ตีไม่ทัน
เอาละครับวงในล้วนๆตอนนี้นี่ชายล่าบอกไม่สนแล้วครับชนอย่างเดียวเพราะว่าถ้าอยู่ห่างนี่ชนตีนชนตีนซ้ายแน่ครับนี่ครับโอ้โหเตะเต็มชายโครงอ่าจับได้ตีวงในบิดไปบิดแทงเข่าเข้าไปครับยัดคืนมาแทงเข่าเข้าไปครับ เกมเปิดแล้วยกนี้เกมเปิดแล้วพี่ลี
เอาละครับเรียกว่าทางด้านของยอดเหล็กเพชรไฟนี้นี่ดูเตรียมตัวมาดีเหลือเกินครับอาวุธนี่แรงทุกลูกนะครับเสียเปรียบรูปร่างก็จริงวงในนี่ก็ไล่แขนแล้วก็สู้บนเลยนะครับจับบนนี่ตีเข่าสู้กับทางด้านของชายล่าวงนอกนี่ก็มีแข้งซ้ายแรงๆนะครับหลายดอกครับ
อ้าวมาลุ้นกันต่อยอดเหล็กเพชรน้ำเงินชัยลุยเลยชัยล่ายกนี้นายแล้วไม่รู้ว่าไหนใครแข็งใครแข็งกันเอ้ามากรรมการธงชัยแกะแยกสู้กันต่อ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องเจอกันไฟนี้ไฟที่สามครับสองครั้งที่ผ่านมาก็แบบนี้แหละครับอ่ะนอกกับในครับในในของแดงนอกของน้ำเงินครับซ้ายอ่ะวงในตีได้ไหมวงในจับได้ตีวงในจับได้ตีไหมตีไหมแม่ชิงชิงจับบนด้วยครับยอดเหล็กเพชรชิงคล้องคอขึ้นบนด้วยครับ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่วงในนี่แข็งแรงไม่แพ้เลย เรียกว่าโอ้โห เตะกวาดลานนะครับเล่นเอาทางด้านของชายล่านี่ล้มกิ้งลงไป ลุกขึ้นมาได้นี่ชายล่าพยายามจะเบียดนะครับนี่ครับอาศัยความใหญ่แต่ดูการจับนะครับโอ้โหล็อกลงมานี่เหนียวแน่นแข็งแรงเหลือเกินนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชร
โอ้โหคู่แรกวันนี้ก็สะใจคุณนายผู้ว่าแล้วฝ่ายแดงชายล่าน้ำเงินยอดเหล็กเพชรลุ้นกันลุ้นกันนี่นะครับทุบโอ้ยลงไปเลย
โอ้โหของจริงครับคู่นี้ของจริงครับร้อยสิบอ่าต้นต้นนี่ชายลาดหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าตอนนี้ยอดเหล็กเพชรกำลังจะเอาป้ายลงแล้วครับ โอ้ในเอาตียัดเข้าไปเอ้าแม่โอ้โหเหลี่ยมครับแม่จังหวะสุดท้ายยอดเหล็กเพชรมีเหลี่ยมครับหมดยกสามก่อน ส่วนน้ำเงินนี่ยอดเหล็กเพชรต่อหมอศรีลูกหลานจากโคราชตามกันต่อครับยกนี้ยังน่าสนใจอยู่ครับ
ครับเรียกว่าสามยกที่ผ่านมาก็ถือว่าสนุกแล้วนะครับแต่ยกนี้นี่น่าจะเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับปล่อยตัวออกมานี่แลกกันเลยนะครับทั้งนอกทั้งในโอ้โหแต่ดูความแข็งแรงของยอดเหล็กเพชรนะครับ วงในนี่บิดเหลี่ยมล้มไปเลยครับไม่สนชายล่าพยายามจะเบียดเข้าไปเอาละครับมีแข้งไปก่อนแล้วก็ปล้ำในดูวงในนะครับ ยอดเหล็กเพชรก็ไม่ยอมนะครับพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันโอ้โหเกมเดือดแล้วครับอย่างนี้
อ้าวลุ้นบนเวทีเลยทีเดียวชัยล่าแดงนะครับน้ำเงินยอดเหล็กเพชรหาเรื่องอย่างเดียวเลยชัยล่าลุยเอ้า ในล้วนๆในล้วนๆเอ้า
แม่จังหวะจับนี่ดูไปดูมายอดเหล็กเพชรโอ้โหเริ่มจะจับได้น่ากลัวกว่าด้วยนะครับอ่ะเดินแข้งขวาโดนซ้ายคืนมาครับชายล่าโดนถีบไว้ก่อนอ่ายอดเหล็กเพชรนี่โอ้วันนี้มาหลายอย่างเอ้าแต่ว่าอย่าหมดนะครับเพราะว่าชายล่านี่เป็นมวยประเภทแบบเครื่องดีเซลอะครับถ้าติดแล้วนี่ไม่มอดเลยครับ
เหมือนกับอ่อนนอกแข็งในนะครับชนได้ตลอดเหมือนกันทางด้านของชายล่ายอดเหล็กเพชรอาศัยจังหวะแล้วครับตอนนี้ออกแข้งซ้ายโอ้โหนี่แหละครับวงในมาดูกันวงในแพ้ชนะกันยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วครับเพราะตอนนี้ทางด้านของชายล่านี่เริ่มปั้มติดแล้วก็เริ่มจะแทงได้สวยๆครับ
เอามาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทีนี่ต้องลุ้นกันนี่คู่แรกวันนี้ชัยล่าลุยอย่างเดียวหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวนะครับนายขวางขวางเอาโดนเทกระชาดแม่
โอ้โหเหลี่ยมสุดท้ายครับยอดเหล็กเพชรแกใช้เหลี่ยมสุดท้าย แต่ว่าเหลืออีกหนึ่งนาทีนี่น่าสนใจนะครับชายล่าดับเครื่องเอาซ้ายยอมโดนเจ็บก่อนนะครับวงในตีได้ไหมแม่ตีตื้อจริงๆครับตื้อจริงๆเอาอย่าตัวแข็งอย่านิ่งนะครับ
โอ้โหชายล่านี่ได้ลูกขยันนะครับพยายามชนไปเรื่อยแต่ว่ายอดเหล็กเพชรนั้นได้หลักเหลี่ยมได้ลูกสวยงามเอาแล้วครับดูวงในนี่แหละครับโอ้โหอ้อมหลังแล้วก็แทงครับลูกนี้ก็ทำได้ดีนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชร
เอาลุ้นลุยอีกลุยอีกชัยล่าเอาชัยล่าลุยอย่างเดียวเลยนะครับยอดเหล็กเพชรขวางขวางขวางชัยล่าขวางแม่กรรมการมามาห้ามก่อน
โอ้โหสุดๆครับชื่นชมคนจัดเลยครับเสียหนาวเสียโบเสียตังครับโอ้จัดคู่นี้เอาซ้ายครับเอาเตะเตะได้เตะไปเตะได้เตะไปวงในเป็นไงจับตีวงในตีเอาละครับตีตีโอ้โห นอกกับในชัดเจนครับ โอ้โหลุ้นกันถึงสามนาทีสุดท้ายแน่ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เลยครับมาดูไฮไลท์นะครับช้าๆชายล่ากับยอดเหล็กเพชรว่าคู่แรกวันนี้สะใจจริงๆเลยทีเดียวนี่แหละครับเด็กอายุนิดๆหน่อยๆโอ้โหแต่ว่าต่อยกันเหลือรับประทานจริงๆเลยทีเดียวนี่ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับประธานบริษัทก็เสนาคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์หนุ่มโบ๊ทนะครับโปรโมเตอร์โอ้ฮอตสุดๆตอนนี้แล้วก็เสียตังค์นะครับคุณเปียรัตน์วชิระรัตนวงศ์นะครับ
อ่ะสี่ยกผ่านไปนี่เก็บไว้ในใจครับเราดูยกนี้กันครับ ยกนี้ใครทำผลงานได้ชัดเจน โดนใจกรรมการนี่มีโอกาสเป็นผู้ชนะสูงเลยนะครับเปิดหัวชายล่ากับยอดเหล็กเพชรนี่โอ้โหเร้าใจจริงๆครับอ่ะตามกันต่อนะครับอู้มีศอกด้วยอ่ะวงในหิ้วตีอ่ะล็อกได้แม่ใครทำสวยๆนี่เอาดันแข้งซ้ายไปครับ
เอาละครับตอนนี้มียาฉีดมาให้ทางด้านของชายล่า เจ็ดหมื่น บาทนะครับยกนี้นะครับถ้า ชนะได้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าชายล่านี่ก็พยายามจะเดินเบียดออกแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่าแต่ดูว่ายอดเหล็กเพชรนี่ไม่ปะทะแล้วครับตอนนี้อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับมีแข้งซ้ายวงในนี้ก็คอยคาคอยกันเอาไว้นะครับมาดูกันนะครับเวลายังเหลืออีกเยอะครับ
เอาชนอย่างเดียว ชายล่าชายล่ายอดเหล็กเพชรข้อเตะติดเอาแม่ไหนก็ยังตีไม่ชัดนะครับชายล่ากรรมการธงชัยแกะแยกก่อน
อ่ะมีอะไรใส่เลยนะครับเหลืออีกเกือบเกือบสองนาทีครับ อ่าคู่นี้นี่โอ้สามครั้งก็คงไม่พอแหละครับเอาเดินเข้ามาครับอ่าตั้งไว้ตั้งไว้ตีได้ไหมตั้งไว้ อ่าแกโอ้โหชกจุกจิกกวนใจเหลือเกินครับยอดเหล็กเพชร
เรียกว่าพยายามจะเร่งเต็มที่นะครับชายล่ามีอัดฉีดมา เจ็ดหมื่น บาทด้วยนะครับแต่ดูแล้วทางด้านของยอดเหล็กเพชรตอนนี้จะมั่นใจแล้วนะครับเรียกว่าคอยคุมเกมออกแข้งนะครับแล้วก็วนไปรอบๆเวทีนะครับออกซ้ายออกขวาเรียกว่าคุมเกมเอาไว้แหละครับ
นี่แหละครับฝ่ายแดงชายล่าน้ำเงินยอดเหล็กเพชรซ้ายแม่ซ้ายดีเหลือเกินนะครับ สายตาดีด้วยอายุน้อยชายล่าเข้ามาโดนก่อนเกี่ยวไว้เรื่อยนะครับอาชีพนี่ ครึ่งแสนกว่าว่างั้นเถอะ ขวาไปเกือบเกือบแสนแล้วแต่ว่าแม่อย่างว่าแหละครับทาง ยอดเหล็กเพชรแกก็ เหลี่ยมเหลือเกิน
ถือว่าเป็นมวยที่ครบเครื่องมากนะครับยอดเหล็กเพชร โอ้โหทั้งนอกทั้งในแกมีหมดเลยครับจังหวะจับในนี่บังเหลี่ยมนี่ดูว่าไม่เสียเปรียบด้วยครับอ่าชายล่ายังยังขยับหาหาช่องอยู่ครับเอาเอาหน่อยไหมครับ
เรียกว่าไฟท์ที่สี่นี่น่าจะมีครับคู่นี้เพราะว่าสองครั้งที่ผ่านมารวมทั้งครั้งนี้นะครับโอ้โหเกมการชกนี่ถือว่าสนุกเร้าใจนะครับพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับเวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับให้ทางด้านของชายล่านี้ได้ลุ้นครับกับเงินอัดฉีด เจ็ดหมื่น บาทครับ
แม่ เดินก็ทำยากนะครับยอดเหล็กเพชรแกซ้ายดีเหลือเกิน นะมีชายล่าตัวใหม่นะครับตัวก่อนก็สรัตเป๋มหาไทยมหาไทยนะครับอ้าวชายล่า แม่เดินลุยอย่างเดียวเลยทีเดียว หมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่หนึ่ง กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับธงชัยทองสเวก นี่แหละครับคู่แรกวันนี้ก็มันแล้วนะครับเป็นรายการมวยทูฟูยูมวยมันวันศุกร์ ในทีมของเพชรดีๆรับใบแรก จากพงษ์พัฒน์นะครับ แล้วก็ไปที่วิสุทธิอุปการ แล้วก็ชุมพลอินทยศนะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงิน อ้าว ก็ วันนี้ต่อยดีนะครับยอดเหล็กเพชรต่อหมอศรีนะครับเป็นฝ่ายชนะชายล่าบอ หนึ่งเดียวนะร้อยสิบปอนด์พักก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นคู่สองต่อ